สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เรามองตลาดน่าจะแกว่ง sideway up ได้นะคะ ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า จุดนะคะ มองปัจจัยสนับสนุนจากภายนอกนะคะ sentiment ทางด้านการลงทุนค่อนข้างอิงทางด้านบวกนะคะ จากข้างนอกเอ่อจากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ในแง่ของ เอ่อ initial jobless claim นะคะ หรือว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ถือว่าประกาศออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ เพิ่มขึ้น สี่จุดศูนย์หก แสนรายนะคะ ตลาดคาดว่าจะเพิ่ม สี่จุดสองห้า แสนรายนะคะ แล้วก็คำสั่งซื้อสินค้าคงทนก็เติบโตได้ดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะ โต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลาดคาดโต ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ค่อนข้างหนุน sentiment ทางบวกนะคะ แล้วก็คืนนี้นะคะ ก็คอยจับตาดูเรื่องของการแถลงเรื่องงบประมาณรายจ่ายของไบเดนนะคะ สำหรับปี หกห้า นะคะ ก็จะเลสวงเงินขึ้นไป หก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการศึกษาสุขภาพ healthcare นะคะ transportation นะคะ เรื่องของ infrastructure นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการลงทุนขนาดใหญ่ตรงนี้ก็น่าสนใจในการฟังรายละเอียดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้กับเรื่องของ climate change นะคะ เรื่องสภาพอากาศด้วยนะคะ ก็เอ่อก็มองว่าเป็นแนวโน้มเรื่องของ การใช้จ่ายด้านการลงทุนขนาดใหญ่ที่น่าจะมีขึ้นตามมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐให้มีการเติบโตต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงต้องจับตาคำแถลงของตัวประธานาธิบดีนะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุดว่าการที่ทุกฝ่ายเนี่ยมองเห็น ในเรื่องของความจำเป็นในการใช้จ่ายจำนวนมากเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมๆกับเรื่องของ deficit นะคะ ที่จะเกิดขึ้นจำนวนมากตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าเฉพาะหน้าตรงนี้ก็เห็นพ้องต้องกันว่าก็มีความจำเป็นในเรื่องของการใช้งบประมาณจำนวนมากในการเข้ามากระตุ้นนะคะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะอยู่ในทำนองเดียวกันทั่วโลกนะคะ ในส่วนของ ภายในประเทศของเราเองตอนนี้เราคงต้องมอง ความนึกคืบหน้าในระยะสั้นเรื่องของการกระจายวัคซีนเป็นสำคัญนะคะ น่าจะเป็นตัวแปรหลักเลยในการเปลี่ยนหรือว่าพลิกผันจุดเปลี่ยนของเรานะคะ ว่าในช่วงครึ่งปีหลังของเรานี้เนี่ยยังคงเป็นความหวังในเชิงบวกๆได้อย่างที่เคยคาดการณ์กันไว้หรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของการมาของวัคซีนหรือว่าการกระจายของวัคซีนแล้วก็รวมถึงวัคซีนทางเลือกนะคะ ซึ่ง ต้องบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากตลาดค่อนข้างมากนะคะ อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็ถือว่าตลาดตอบรับในเชิงบวกค่อนข้างมากกับเรื่องของเอ่อการลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะคะ ที่เริ่มต้นเป็นวันแรกนะคะ ก็ได้รับเอ่อ เรื่องของการตอบรับเนี่ยค่อนข้างจะล้นหลามในแง่ของเอ่อการจองนะคะเพราะทุกคนเร่งจองกันแล้วก็เอ่ออย่าง เรื่องของการจองผ่านโควต้าที่จะมาฉีดที่ศูนย์กลางบางซื่อนะคะประมาณ สี่แสน กว่ารายนี่ก็เต็มหมดได้ภายในสองชั่วโมงนะคะเอ่อแล้วก็เรื่องของ เอ่อการฉีด ก็คาดว่าน่าจะได้เสร็จสิ้นภายในเดือนสิงหาคมนะคะส่วนที่น่าจับตามองที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะเพราะว่ากำลังจะมีเรื่องของวัคซีนทางเลือกเข้ามาให้นะคะซึ่งตอนนี้รายงานในเบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะมีการแถลงการในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ สิบสามจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์ นะคะก็น่าจะเป็น ตัวเลือกใหม่ก็คือตัวซิโนฟาร์มนะคะแล้วก็จำนวนโดสที่เข้ามาอาจจะมีการ confirm กันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้หลายๆสำนักข่าวเนี่ยรายงานว่าทางผู้บริษัทผู้ประสานงานเนี่ยบอกว่าได้ยื่นข้อเสนอมาในในส่วนของการขายตัววัคซีนให้แก่ราชวิทยาลัยเนี่ยถึง ยี่สิบล้านโดสนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวในเชิงบวกๆเข้ามานะคะในแง่ของตัว ตัววัคซีนนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่จะอัปเดตให้ฟังกันก็คือเรื่องของผลงานวิจัยจากทางโรงพยาบาลศิริราชนะคะเรื่องของวัคซีนที่เรามีอยู่นะคะแอสตราเซเนกากับตัวซิโนแวคนะคะผลของ การวิจัยเนี่ยก็บอกว่าน่าจะสามารถแปลผลได้ว่าวัคซีนทั้งสองชนิดนี้เนี่ยน่าจะสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ดีนะคะเทียบเท่ากับคนที่ผู้ป่วยที่ ติดโควิด สิบเก้า แล้วรักษาหายแล้วนะคะน่าจะมีภูมิคุ้มกันตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะโดยฉีด แอสตราเซเนกา หนึ่งเข็มหรือว่าฉีดตัวซิโนแวคสองเข็มนะคะก็จะมีภูมิขึ้นมาได้เทียบเท่ากับคนที่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วหายขาดได้นะคะก็ก็ถือว่าเป็นผลการวิจัยออกมา confirm ว่าน่าจะ ตัววัคซีนที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยยังพอใช้ได้นะคะแต่ว่าตัวอาการผลข้างเคียงหรือว่าผลไม่พึงประสงค์ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มที่ฉีด แอสตราเซเนกา เนี่ยมีผลที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยค่อนข้างที่จะมากกว่าตัวซิโนแวคนะอันนี้เป็นข้อสรุปที่ได้จากโรงพยาบาลศิริราชนะคะส่วน ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยยังไม่อนุมัตินะคะสำหรับตัวซิโนแวคนะคะเพราะว่าบอกว่าต้องขอข้อมูลความปลอดภัยแล้วก็ กระบวนการผลิตเนี่ยเพิ่มเติมนะคะก็ถือว่าจะต้องรอออกไปก่อนสำหรับการ อนุมัติจากทาง ดับเบิลยู เอช โอ นะคะส่วนของซิโนแวคเนี่ยคาดว่าจะเร็วที่สุดได้ก็ในเดือนมิถุนายนก็ต้องตามต่อกันนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าซิโนแวคเนี่ยเป็นหนึ่งในวัคซีนหลักของเราที่มีอยู่ณตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันนะคะ ส่วน Pick of the Day นะคะเราแนะนำหุ้นสองตัววันนี้นะคะก็สำหรับในส่วนของตัวแรกจะเป็น ซี อาร์ ซี นะคะมองในแง่เรื่องของการเปิดเมืองตอนนี้ที่เป็นความหวังค่อนข้างมากหลังจากที่เรามีข่าวเรื่องของการเร่งฉีดวัคซีนออกมานะคะมีผลโดยตรงต่อเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะคะแล้วก็จะสามารถกลับมาจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นนะคะถ้าความเชื่อมั่นตรงนี้มากขึ้นก็ มองว่าเป็นตัวแปรที่แปรผันโดยตรงกันนะคะก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับกลุ่มหุ้นเปิดเมืองก็ค่อนข้างดีดตัวคึกคักนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเราก็มองแนวโน้มกำไรใน second half นะคะก็คือครึ่งปีหลังนี้น่าจะฟื้นตัวได้ year on year นะคะคือจริงๆมองตั้งแต่ สอง คิว เนี่ยก็คาดว่าน่าจะดีขึ้น year on year แล้วจาก low base ในปีก่อนที่เผชิญกับเรื่องโควิดแล้วมีการล็อกดาวน์แบบเต็มรูปแบบมากกว่าในปีนี้นะคะแล้วก็ ในปีนี้ยังมีการรวมงบ ซี โอ แอล เข้ามาเต็มไตรมาสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า สอง คิว ก็จะดีแล้ว second half ก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวต่อนะคะลุ้นเรื่องของโอกาสการเปิดประเทศนะคะแล้วก็ตัว ซี อาร์ ซี เนี่ยเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความพร้อมในการรุกธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นหลังโควิด สิบเก้า ดีขึ้นน่าจะเห็นภาพของการรุกธุรกิจกันอย่างเต็มความสามารถนะคะ ซี อาร์ อี ก็เอ่อ ซี อาร์ ซี ก็มีผลเชื่อค่อนข้างสูงนะคะอีกตัวหนึ่งที่เราเลือกเข้ามาวันนี้นะคะเป็นตัว บี อี ซี นะคะตัวนี้ต้องบอกว่ามีปัจจัยเฉพาะตัวนะคะทั้งในเรื่องของข่าวนะคะที่จะดีขึ้นหลังจากได้คุณสรยุทธ์เข้ามาดูแลนะคะก็หนุนให้มีอัตราการขายที่เพิ่มขึ้นเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญนะคะแล้วก็มองเห็นโอกาสว่าน่าปีนี้น่าจะกลับมา turnaround แล้วก็จ่ายปันผลได้นะคะทั้งในแง่ข่าวก็ดีละครเย็นก็ดีนะคะน่าจะมีโอกาสเรื่องของการปรับขึ้นค่าโฆษณาการควบคุมค่าใช้จ่ายก็ทำลงมาได้ดีค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจะดีมากที่สุดดีมากแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากพี่สยามให้รายละเอียดอีกทีนึงในในช่วงท้าย ของของรายงานวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปวันนี้ Pick of the Day สองตัว ซี อาร์ ซี แล้วก็ บี อี ซี นะคะส่วน Technical Pick เนี่ยสามตัวจะเป็น บี เจ ซี นะคะ ไอ เอช แอล แล้วก็ตัว ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ
ค่ะเอ่อก็มีในเรื่องของ ฮาน่านะคะ ฮาน่าเนี่ยมองในเรื่องของอุปสงค์เนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ โดยทางผู้บริหารก็พูดถึงในเรื่องของช่วงที่เหลือของปีว่ายังเติบโตได้ดีนะคะ หลักๆก็มาจากในตัวพวกสินค้ากลุ่ม Auto Industrial Communication นะคะ ซึ่งเอ่อโดยเฉพาะในส่วนของตัว Auto กับตัว เอ่อ Telecommunication เนี่ยจะดีในเรื่องของตัวทั้งการใช้จ่ายรถที่มากขึ้น เอ่อ การ อุปโภคบริโภคที่ดีขึ้นนะคะ และส่วน telecom เนี่ยก็มาจากในเรื่องของตัว ห้าจี ด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องของปัญหาการขาดแคลนชิปเนี่ยถามว่ากระทบอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงนะคะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาทางอ้อมเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอย่างในไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่โดนผลกระทบจากส่วนนี้นะคะ แต่ในไตรมาสถัดๆไปเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ที่ทางฮาน่าเนี่ย อาจจะได้รับผลจากปัจจัยดังกล่าวนะคะ สิ่งหนึ่งที่ยืนยันต่อเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็คือในเรื่องของการสั่งซื้อเครื่องจักรใหม่เนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่ยาวขึ้นนะคะ จากเดิมที่สั่งแบบ แปด สัปดาห์นะ ตอนนี้ก็เป็น สามสิบ สัปดาห์นะคะ กว่าจะได้ของมานะคะก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลจากในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตในกลุ่ม ไอ ซี นะคะซึ่งมามองดูในแต่ละ พื้นที่ที่ฮาน่าผลิตเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำพูนหรือว่าโรงงาน ไอ ซี เนี่ยโดยเฉพาะ ไอ ซี ที่อยุธยาเนี่ยค่อนข้างเติบโตได้ดีนะขณะที่จีนเองเนี่ย ตัว ไอ ซี อุปสงค์ก็ยังแข็งแกร่งด้วยนะคะส่วนหนึ่งนะคะ โดยปีนี้เนี่ยทางฮาน่าเองเนี่ยก็จะมีการขยายกำลังการผลิตนะคะหลักๆก็อยู่ที่อยุธยาเนี่ยเพิ่ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ช่วงกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะส่วนที่เจียซิงเนี่ยก็จะเริ่มในช่วง สอง คิว หกสี่ นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยงบ หนึ่ง คิว เนี่ยต้องบอกว่าออกมาต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะคะทำให้ต้องปรับในเรื่องของ margin ลงนะคะเนื่องจากว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีการขายตัวสินค้า margin ต่ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ยอดขายเนี่ยเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะที่เจ็ดร้อยสองล้านเหรียญนะคะ ปรับ margin ลงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ราคาวัตถุวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าสามารถผลักภาระให้ผู้บริโภค ผู้ซื้อได้นะคะมีปรับกำไรลงเล็กน้อยนะคะเป็น สองพันสิบแปด ล้านนะคะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ผู้บริหารได้พูดถึงในตัวสินค้าใหม่นะคะที่จะเริ่มให้ดอกผลในช่วงถัดๆไปนะคะก็คือในเรื่องของ power management แล้วก็ เอส ไอ ซี นะคะปัจจุบันก็เริ่มมีการทำตัวอย่างสินค้าเนี่ย <coughs> ไปให้ลูกค้าแล้วนะคะแต่ว่า จะเริ่มผลิตได้เร็วหรือช้าเนี่ยก็ขึ้นกับว่าตัว สินค้าสำเร็จรูปเนี่ยว่าจะเป็นที่ยอมรับได้เมื่อไหร่นะคะเอ่อโดยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าสองกลุ่มหลักๆเนี่ยน่าจะเห็นตัวการเติบโตได้ดีก็พวก consumer นะคะแล้วก็ตัว อี วี นะคะซึ่งในส่วน อี วี เนี่ยน่าจะเห็นได้นะคะก็น่าจะเป็นแบบ สิบสองถึงสิบสี่ เดือนเป็นต้นไปนะคะตัว ฮาน่า เนี่ยต้องบอกว่าทางฝ่ายก็ยังมีมุมมองบวกนะคะต่อการฟื้นตัวของคำสั่งซื้อในเรื่องของตัวตลาดโลกที่แข็งแกร่งนะคะแต่ราคาหุ้นก็ปรับขึ้นสะท้อนปัจจัยดังกล่าวมาพอสมควรนะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยแนะนำถือนะคะราคาพื้นฐานห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ ต่อที่ อี พี จี นะคะ เมื่อวานนี้ก็ประกาศงบนะคะเอ่อผลดำเนินงานของ อี พี จี ช่วง สี่ คิว หกสี่ นะคะ สิ้นสุดมีนา หกสี่ เนี่ยก็ออกมาแย่กว่าที่ทางฝ่ายคาดนะคะ จาก Gross Margin ที่ต่ำกว่าคาด แล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ ที่สูงกว่าคาดค่ะ โดยบริษัทรายงานกำไรสุทธิที่ สี่ร้อยสี่ ล้านนะคะ บวกขึ้นมา หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ลดลง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ แล้วก็กำไรปกติเนี่ยที่ไม่รวมในส่วนของผลอัตราแลกเปลี่ยนและเงินช่วยเหลือโควิดจากออสเตรเลียเนี่ยจะจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง ล้านนะคะ บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แต่ติดลบ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ ทั้งนี้นะคะ การเติบโต year on year เนี่ยก็ได้รับแรงหนุนจากเอ่อสามธุรกิจหลักนะคะ ที่ยังสดใสนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Aeroflex Aeroclass แล้วก็ อี พี พี นะคะ โดยเฉพาะในส่วนของ Aeroclass นะคะ ที่ก็ขานรับตามอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ ก็หนุนยอดขายโตนะคะ ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็เป็นตัวหลักในการผลักดันรายได้การขายรวมเนี่ยเติบโต สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ รวมถึง gross margin ก็ภาพรวมมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีขึ้นจาก สี่ คิว หกสาม ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนภาพการลดลง Q on Q นะคะ ถึงแม้รายได้การขายรวมเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่หากถูกกดดันจาก Gross Margin ที่ปรับลงนะคะ จาก สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม คิว หกสี่ มาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงแม้ภาพกำไร สี่ คิว หกสี่ เนี่ยจะออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ แต่หากเทียบกับภาพรวมทั้งปีเนี่ยจะเห็นว่าผลดำเนินงานเนี่ยยังมีการฟื้นตัวนะคะ โดยกำไรสุทธินี่ก็เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ซึ่งทางฝ่ายก็มองว่าเอ่อจะเป็นฐานที่ยังคาดโตต่อได้ในปี หกห้า นะคะ ทั้งสามธุรกิจหลักที่กล่าวไปนะคะ หลังมีปัจจัยสนับสนุนจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ ทางฝ่ายยังคงกำไรสุทธิปี หกห้า ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะคะ ราคาพื้นฐานที่ สิบสี่จุดสองศูนย์ บาท แล้วก็คำแนะนำซื้อค่ะ ทั้งนี้นะคะ บริษัทก็มีการประกาศจ่ายปันผล สิบเก้า สตางค์นะคะ โดยจะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สาม สิงหา แล้วก็จ่ายปันผล ยี่สิบ สิงหาค่ะ
ค่ะสำหรับตัวคาราบาวนะคะ กำลังซื้อในประเทศเมียนมานะคะค่อยกลับมาดีขึ้นนะคะหลังจากที่ผ่านช่วงรัฐประหารมาแล้วสามเดือนนะคะบวกกับการเร่งสั่งซื้อก่อนที่ห้ามจะนำเข้าสินค้าผ่านทางบกนะคะซึ่งเริ่มไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะทำให้ยอดของเดือนเมษาค่ะปรับตัวดีขึ้นมากนะคะซึ่งการเปลี่ยนการ ห้ามนำส่งทางทางบกนะคะก็จะต้องใช้เรือแทนนะคะทำให้การขนส่งนานขึ้นแต่ว่าไม่ได้กระทบต้นทุนนะคะเนื่องจากลูกค้าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะคะขณะที่กัมพูชาก็มีการผ่อนคลายล็อกดาวน์มากขึ้นนะคะตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะคะ โดยแม้ในตลาดในประเทศนะคะยังต้องเผชิญกับการระบาดใหม่นะคะแต่ว่ายังเติบโตได้ดีนะคะจากตัวเครื่องดื่มของ Woody Sea Rock ทั้งสองรสชาตินะคะก็ที่ที่ออกไปก็คือรสส้มกับรสมะนาวนะคะแล้วก็มีออกรสชาติใหม่นะคะเป็นตัวผสมคอลลาเจนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะก็จะช่วยฐาน ขยายฐานกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะคะกลุ่มรักสวยรักงามนะคะสำหรับแนวโน้มไตรมาสสองนะคะแม้ว่าคาดกำไรจะปรับตัวลดลง year on year นะคะจากฐานที่สูงในปีก่อนนะคะบวกกับต้นทุนอลูมิเนียมที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าเทียบ Q on Q ค่อนข้างฟื้นตัวได้ดีนะคะ ตามยอดขาย ซี แอล วี ที่เพิ่มขึ้นนะคะยอดขายในจีนที่ฟื้นตัวแรงตามการบริโภคในประเทศจีนที่ดีขึ้นนะคะอีกทั้งเป็นช่วง high season ของจีนนะคะรวมถึงการที่บริษัทเข้าซื้อหุ้น เอ ซี เอ็ม เพิ่มขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะทั้งนี้ก็จะทำให้รับรู้กำไรเข้ามามากขึ้นนะคะทางฝ่ายปรับใช้ราคาพื้นฐานปีหกห้านะคะแนะนำทยอยซื้อค่ะ
ต่อไปก็เป็นตัว บี อี ซี นะครับ ปีนี้ก็จะกลับมา turnaround นะครับ โดยการปรับโครงสร้างเนี่ยจะเริ่มเห็นผลชัดเจนในปีนี้นะครับ โดยในช่วง สองถึงสาม ปีเนี่ยก็ถือว่าเขาก็มีการปรับตัวกันค่อนข้างเยอะนะครับ และในปี หกสาม เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ปรับตัวค่อนข้างมากนะฮะเนื่องจากมีมาตรการต่างๆ เพื่อใช้ในการลดทุนนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการปิดระบบอนาล็อกนะฮะหลังจากหมดสัมปทานกับตัว เอ็ม คอท นะฮะการปรับลดพนักงานลงนะครับ เหลือ เก้าร้อย คนนะฮะการขาย บี อี ซี เทโลที่ขาดทุนออกไปนะครับ ก็ ทำให้ไม่ต้องรับรู้ต้นทุนของ บี อี ซี Tero เข้ามานะครับซึ่งเห็นได้ชัดจากในไตรมาสหนึ่งนะฮะที่ต้นทุนเนี่ยสามารถลดลงไปได้ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่ารายได้ที่ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้ามาดู เอส จี แอนด์ เอ นะครับก็ลดลงไปถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายบริหารที่ลดลงไปถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนพนักงานที่ลดลงไปมากนะฮะซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ในไตรมาสหนึ่งนะครับกำไรเนี่ยพลิกกลับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านนะครับแล้วก็น่าจะมีกำไรต่อเนื่องไป นะครับ สำหรับในครึ่งปีหลังเอ่อในไตรมาสสองนะครับแนวโน้มก็ยังดีอยู่นะครับหลักๆเนี่ยก็น่าจะมาจากเรื่องของตัวข่าวนะครับหลังจากที่ได้ขายหุ้น บี อี ซี Tero ออกไปเนี่ยแล้วก็เข้าบริหารรายการข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ก็เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์แล้วก็ข่าวทั้งหมดนะครับ เองเองตั้งแต่เดือนธันวานะครับจากแต่ก่อนเนี่ย บี อี ซี Tero เป็นผู้ผลิตแล้วก็ทั้งสองเจ้าเนี่ยก็แบ่งเวลาขายระหว่างกันนะครับก็จะทำให้รับรู้รายได้ที่สูงขึ้นโดยอัตโนมัตินะฮะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับหลังจากในไตรมาสสองเนี่ยได้มีการปรับรายการข่าวนะฮะโดยการนำคุณสรยุทธ์นะครับกลับมาบริหารแล้วก็มาอ่านข่าวนะครับในรายการเรื่องเล่าเช้านี้กับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็มีการปรับรายการข่าวในหลายช่วงนะฮะแล้วก็เพิ่มรายการข่าวขึ้นใหม่นะฮะอย่างเช่นขันข่าวเช้าตรู่แล้วก็ขันข่าวเช้าตรู่เสาร์อาทิตย์นะแล้วก็เพิ่มเวลาออกอากาศของเรื่องเล่าเช้านี้อีกยี่สิบนาทีนะครับ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชมแล้วก็เอเจนซี่นะฮะทำให้ทั้งเรตติ้งแล้วก็ U-rate นะครับหรืออัตราการขายในรายการข่าวเนี่ยปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับโดยรายการใหญ่อย่างเช่นเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยจากอัตราการขายในไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วที่อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปัจจุบันขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับก็ขึ้นมาเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมนะครับรวมไปถึงก็ส่งผลให้ผู้ชมข่าวทางออนไลน์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสน คนนะครับซึ่งทั้งเรตติ้งแล้วก็ U-rate ที่ดีขึ้นเนี่ยจะช่วยหนุนรายได้ในช่วงของ Non Prime Time ให้ดีขึ้นนะฮะจากตัวข่าวที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของละครนะครับในช่วงของ Early Prime หรือละครค่ำนะฮะช่วงเวลา สิบเก้าถึงยี่สิบ น.นะฮะแล้วก็ Prime Time ยี่สิบจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับ เอ่อต้องถือว่าเอ่อเป็นละคร First Run นะครับที่มีการออกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงของหนึ่งทุ่มนะครับถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับอัตราการขายสูงนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากที่จะมีการปรับค่าโฆษณาขึ้นในอนาคตนะครับโดยบริษัทมองว่าถ้าจะปรับเนี่ยเร็วขึ้นเร็วสุดเนี่ยก็น่าจะเห็นได้ในไตรมาสสามปีนี้เลยนะครับประกอบกับในช่วงของโควิดระบาดรอบสามนะครับเอ่อซึ่งมีการมีมาตรการห้ามรวมตัวกันเกิน ยี่สิบ คนนะครับทำให้คู่แข่งในหลายช่องเนี่ยไม่สามารถถ่ายทำละครได้นะฮะจนต้องนำละครเก่าเนี่ยออกมารีรันนะครับก็น่าจะเป็นผลดีกับเม็ดเงินโฆษณาที่จะไหลลงมาในช่องของ บี อี ซี ที่เป็นละครใหม่นะครับประกอบกับละครใหม่เองก็จะช่วยเพิ่มรายได้ในเรื่องของออนไลน์แล้วก็การนำคอนเทนต์ไปลงในพวก Facebook YouTube แล้วก็ใน ออนไลน์ของเขาเองคือ ซี เอช สาม Plus นะครับแล้วก็การให้ใช้ลิขสิทธิ์นะครับก็จะดีขึ้นนะฮะเนื่องจากจะเริ่มมีการออกคู่ขนานนะครับหรือ simulcast ไปในต่างประเทศนะครับโดยในไตรมาสสองเนี่ยจะมีไปต่างประเทศสามเรื่องนะฮะที่จีนแล้วก็อาเซียนนะครับแล้วก็ยังเจรจากับ Netflix นะครับที่จะ simulcast ละครไปนะครับ เอ่อแล้วก็มีการขายละครในรูปของ Finished Product นะครับไปให้ โอ ที ที ต่างประเทศนะครับทั้ง Viu นะครับ บี ที วี นะครับแล้วก็อีกหลายค่ายนะครับ ซึ่งเขามีเป้านะฮะที่จะทำให้ทำรายได้นะครับในส่วนของการให้ใช้ลิขสิทธิ์ปีนี้เนี่ยที่ห้าร้อยล้านบาทนะครับก็สามารถ book เข้ามาได้แล้วหกร้อยล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของเป้านะครับแล้วก็ยังได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะฮะสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับของผู้หญิงนะครับซึ่งค่าโฆษณาเนี่ยขายได้หมดแล้วนะครับแม้ไม่มีแม้กำไรเนี่ยจะไม่มากนะครับก็ทำให้ปิดการขาดทุนออกไปนะครับ แนวโน้มในไตรมาสสองเนี่ยยังดีต่อเนื่องทั้งจากข่าวละครแล้วก็ลิขสิทธิ์นะครับคาดการรายได้ในปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านนะครับแต่ด้วยค่าใช้จ่ายที่ลดลงเป็นฐานใหม่นะฮะจึงปรับกำไรขึ้นนะครับเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าล้านจากเดิมที่คาดไว้แค่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทนะครับรวมไปถึงปรับแนวโน้มนะครับในปีถัดๆไปขึ้นก็เลยส่งผลให้ด้วยวิธี ดี ซี เอฟ นะครับราคาพื้นฐานปรับขึ้นมาเป็น สิบสามบาทแปดสิบ นะครับก็ยังมีอัพไซด์แล้วก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับแล้วก็คาดว่าจะกลับมาจ่ายเงินปันผลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหยุดจ่ายไปตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปี หกสิบ นะครับโดยตามนโยบายเนี่ยจะจ่าย payout ratio ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คาดว่าปีนี้น่าจะรับรู้เงินปันผลที่ สามสิบหก สตางค์นะฮะต่อหุ้นนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว บี อี ซี นะครับ
ค่ะ มาดูกันในส่วนของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ก็แกว่งตัวลักษณะไซด์เวย์นะคะ ตามที่เราคาดการณ์นะคะ ก็มีจังหวะย่อตัวลงไปนะคะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจำกัดนะคะ ไม่หลุดระดับประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ซึ่งเรามองเป็นแนวรับของตัวราคา spot gold นะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยเรามองในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐที่ เห็นการแข็งค่ากลับขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้มากแต่ว่าตัว dollar index ก็พยายามทรงตัวเหนือระดับประมาณ เก้าสิบ จุด ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำส่วนหนึ่งนะคะ ร่วมกับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใส อย่างตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะของสหรัฐประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะปรับตัวลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ โดย อยู่ที่ระดับประมาณ สี่แสนหกพัน ตำแหน่งนะคะ ขณะที่คาดการณ์อยู่ที่ระดับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะคะ ส่วนตัวเลขอีกตัวที่ออกมาค่อนข้างสดใสก็คือตัวยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐานนะคะ ขยายตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเดือนกุมภาเมษายนนะคะ ขณะที่ จี ดี พี นะคะ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยไตรมาสสองเนี่ยตรงนี้เนี่ยออกมาขยายตัว หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์แต่ว่าถ้าเทียบเป็น Q on Q เนี่ยขยายตัวประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้เลยมองว่าก็อาจจะทำให้ มีแรงขายทำกำไรออกมาในส่วนของทองคำบ้างนะคะแล้วก็กลับไปเก็งกำไรในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นหรือว่าตลาดน้ำมันนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าราคาทองคำเนี่ยยัง อยู่ในแนวโน้มหลักที่เป็นทางขึ้นอยู่แล้วก็ นักลงทุนเนี่ยยังรอความคืบหน้าจากการรายงานตัวเลข Core พี ซี อี ของสหรัฐหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะคะซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ย ทางเฟดเองก็ กำลังจับตาดูอยู่นะคะเพื่อกำหนดในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยแล้วก็นโยบายทางการเงินนะคะคิดว่านักลงทุนก็กำลังจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะขณะที่คาดการณ์ว่ารายงานตัวเลขคืนนี้เนี่ยจะออกมาขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก็จะมากกว่ารายงานของเดือนที่แล้วที่ระดับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะคะนอกจากนี้ยังเกินระดับที่เฟดเนี่ยมองไว้ ตั้งเป้าในเรื่องของเงินเฟ้อที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะทำให้เรามองว่ามีโอกาสค่อนข้างมากเหมือนกันถ้าหากว่าตัวเลขออกมาสูงระดับนี้หรือว่ามากกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นแรงหนุนกับตัวราคาทองคำนะคะในฐานะที่ เป็นเครื่องมือประกันความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อนะคะแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะถึงแม้ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงเช้านี้เนี่ยยังแกว่งตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะแล้วก็ในเรื่องของภาพทางเทคนิคเองเนี่ยก็ อาจจะยังสนับสนุนในเรื่องของการแกว่งตัวไซด์เวย์ระหว่างวันนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของแท่งเทียนที่เกิดขึ้นในกราฟรายหกสิบเองเนี่ยเป็นลักษณะของแท่งเทียนที่บวกลบนะคะสลับกันแล้วก็ เห็นการเรียงตัวบริเวณแนวแกนกลางของ เครื่องมือ Bollinger Band นะคะแล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มมีจังหวะอ่อนตัวลงมาแต่ว่าภาพหลักเนี่ยเรายังมองว่ายังเป็นทางขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ มีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นทะลุระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วขึ้นไปต่อได้นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ย กรอบการเคลื่อนไหวอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ในส่วนของตัว จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยก็เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ สองเหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนระหว่างวันในช่วงเช้านี้อาจจะเน้นเป็นการ trading ในกรอบไปก่อนนะคะ จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยมองกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะคะขณะที่ในส่วนของเทรนเทรดนะคะเมื่อวานเนี่ยเราแนะนำให้เปิด long position นะคะใน จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง ไปในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็สามารถเปิดได้ตามเราถ้าใครที่เปิดตามเรามาที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบหก เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะตรงนี้เราแนะนำให้ hold position ต่อนะคะแล้วก็ถือรอทำกำไรนะคะเป้าหมายระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะโดยวางจุด stop loss ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ